สบายดีสบายดี
พ่อแม่พี่น้อง
เอฟ ซี เด้อจ้าทักทาย เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็สิไปบ้านน้องสาว สิไปบ้านน้องสาวอันสิไปอัน ต้มมันกันกินกันเนาะเพราะว่าอัน น้องเอามาผากแต่บ้านบัดนี้มันบ่ได้เฮาก็เลยสิไปต้มกินนำกันบ้านน้องเพิ่นหยุดงานมื้อนี้ ก็สิไปกับน้องสแตมมานั่ง นี่เด้เตรียมของไปเรียบร้อยแล้วเส้นมันกันนะพี่น้อง กับพวกหมูพวกหยังกับเพิ่นสิดังเพิ่นสิก่อไฟไปถ่าทางนั้นเนาะแต่ตอนนี้เฮาก็สิไปซื้อลูกชิ้นต่อน้องสแตมไปแล้วไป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 ของของก่อนพี่น้องเอ้ย ย่างลุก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 ไปเลย ฝนก็ตกมาพี่น้องเอ้ย แต่เต็มแต่มาเอาของไปเก็บตัวเอาไปห่อยไว้ ฝนตกว่าซั่น เอาห่อยไว้ข้างล่างลูกห่อยไว้หั่น นักบ่เอาห่อยไว้นั่นลูกห่อยไว้ลุ่มแล้วเราสิไปซื้อ แล้วบ่ แล้วเราก็สิไปซื้ออัน ซื้อหยังซื้อลูกชิ้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่กับเพิ่นอยู่ไกลกันอยู่เกือบกระเป๋าแม่ เพิ่นก็อยู่ไกลเราก็สิไปกับน้องสแตมตอนนี้ไปตอนนี้ฝนก็ตกตอนนี้ฝนตกแห้งอยู่ ฝนตกแห้งแล้วก็ มายืนดีๆติลูก ฝนจักมันเบียดไปไสฝนตกแห้ง ฝนหยุดตกแล้วเนาะก็ไปแล้วบัดนี้ฝนกำลังปรอยๆเราก็เริ่มไปกับน้องสแตมเพราะว่าน้ำตาลเพิ่นไปยังเพิ่นบ่มา ตาลเพิ่นบ่ไปเนาะ แล้วก็สิโทรเอาบ๊อบบี้กับญ้อไปนำหลังตอนให้สิไปต้มถ่าเพิ่นก่อน ไปไปก่อนพี่น้อง
ตกเด้อพี่น้องเออโอ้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 ยระวังนะ
ไปห้อง
ไรของปะป้องโอ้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 ย เดี๋ยวเขาดีๆนะตีเด้อโอ้เด้อสับหล่นเด้อสับเจ้าเด้อว่าไงเด้อสับหอยถูกไหม ต่อโอ้ยโอ้ยโอ้ย คัด ขอกรุณาขอโทษด้วยครับพี่น้องครับอืม โอ้ป้า โอ้ย โอ้ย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 
เอาอย่าสิเข้าไป
โอ้ยป้าเอ้ยไม่ไม่ระวังระวัง
โอ้ดอกไม้งาม
ขับก็ระวัง เอาหน่อยสิ ไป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 โอ้ยฝนตก อ๋อเดี๋ยวครับ ขอโทษครับ ว่าดีหายนั่นน่ะสิ ถึงฮอดแล้วบ่ ฮอด ฮอดแล้วบ่ โอ้พูนผูเด้อเดี๋ยวซูมเด้อ ซูมนิดนึง อ๋อมา มามันไกล อ๋อนี่ ยัง อ่ โอ้ย ฝนตก อ๋อเมฆดำ
อืมคนตายเลยเด้อคนเลย
โอ้โอ้ย
อืม
เอาดีๆไม่ใช่บโล โอ้ยตายแล้ว ว่าทำไมมาสีดำ โทษบอ สี โอ้ยโอ้ยน้ำแม่น้ำกระเด็นใส่กล้อง โอเคพอแล้วนะ
แต่เวลาถ่าย
จะเจอกันใหม่ด้วยครับ
บ้าน ฮอดแล้วพี่น้องฮอดบ้านน้องแล้ว ไปลูกไปถือเอา เงินลุงโค้งลุงสิ่งมาแต่เลยเอามาช่วยถือช่วยถือตัวนั้นถือไหวไหม
ไหวหรอก
ไหวไหม
อืม
เออไปย่างเขาบ้านปะป้องผูไป โอ้ยฮอดแล้วพี่น้องไป อ้าวนี่อ่ะต้น ต้นนั่น มันหายไปเบิดเลยเพิ่นปลูกกันน่ะไปหั่นเฮ้ยต้นมะฮุ่งพี่น้อง เพิ่นปลูกผักหอมป่นบ่คิดว่ายังสิย่างอยู่คิดสิมาเด็ดไปกินบ่มีซ้ำ ฮอดแล้วฮอดแล้ว เข้ามาลูกเข้ามาปิดประตูให้เพิ่นได้เด้อ เข้ามาเว้ย ถอดเกิบ ไก่ง่วง ขึ้นอยู่เทิงพุ่นพี่น้อง ขึ้นมาไว้ติ สิบ่หาอีสังเร็วๆเร็วๆ บ้านเพิ่นบ้านใหญ่ไก่ง่วง ง่ายย่านเด้อเว้ยบ่มีเจ้าของบ้านไปหับ ขึ้นมาไว้ติลูก ฮอดแล้วจ้ะพี่น้องฮอดห้องน้องเนาะอืมพากันมาเฮ็ดมันกันกินอยู่ห้องเพิ่นได้อย้ายย้ายหยังเกาะแน่น
เราคนไข่มาเอง
เคลื่อนที่บ่
แม่เกินทีแล้ว
แบบนี้แล้ว เว้ยคือนุ่มกับ
เอาเนาะเคลื่อนที่นั่งย้อหญิงเพิ่นนะเอ้ยเพิ่นตื่นแต่นอนซะย้อเพิ่นนะหน้าเพิ่นก็บ่
บ่ได้ท่าอีหยังท่าเด้อ
เพิ่นบ่ได้ท่ากับแป้งนะ
โอ้ยอยู่นี่เพิ่นกว้างขวางอยู่เด้ห่ะ
กับแป้งนี่บอกบอกถูกซื้อว่า
เซาเป็นดังเพิ่นเซาเป็น
ท่าสิ
ดังเลยอยู่บ้านเพิ่นเนาะ
ล้างแล้ว เอาไปล้างมาเลยล้างแล้วมันมันด่างแล้ว
หม้องเฮ็ด กินเพิ่นหม้องครัวเพิ่น
ว่าอีบาทมาอยู่มาเห็นงานอยู่นะ
เฮ้ยบ้านเฮ็ดงานบ่
เออมันอยากนี่ค่ะมื้อนั้นมันทามอยู่
ว่าไปกินปั้นกันอยู่หม้องไอ้ฟ้องมันเห็นงานอยู่
มันเลิกงานจักโมง
เรื่องบ่ได้ก็ลืมบอกว่าจะไปส่งมึงเด้อ
มันเลิกงานจักโมง
บ่อยากเด้ป้องก็ได้ว่าสิเอาเส้นมาแต่ไสล่ะ
ถุงหนึ่งสองถุงถุงแรก
อ๋อ
มึงน่ะไปให้เจ้าอันนั้นจะโกเฮ็ดกับปุ่นให้กิน
เออก็ว่าเอออาทิตย์หน้าเนาะไก่ง่วง
อืม
อ่ะหยุดหยุดเดี๋ยวโทรบอกเด้อ
หยุดวันเสาร์
วันเสาร์เนาะซั่นเนาะ
ขอยหยุดทุกวันเสาร์
เอาอิหยังเป็นเหยื่อเอาอิหยัง
แล้วแต่
เอาปลานิ่นเอา
บ่นะเอ้ยปลานิลหรือ
แล้วแต่เออปลานิ่นค่ะมันขุ่นดี
ปลานิลบ่เฮ็ดแซ่บๆได
อืม อืมบ่ต้องห่วง
ฝีมือบ้านคีรีเด้อพี่น้องอันตะกี้ป้าข้อยป้าอยู่บ้านคีรี
บ่ให้เสียชื่อเนาะ
เออเฮ็ดแซ่บแซ่บ
ยังวะ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดขายแต่ข้าวแตะก่อนเนาะ
แต่ค่ะแต่ค่ะขนมกินแต่ข้าวแต่กินหาเอา
ไป ไปยามใด ก็ไปเอาไปแวะให้ร้านก่อนได้เนาะ
หากระตุงเนาะเพิ่นหาข้าวเด้อยัง
หาบกระบุงหาบกระบุงแต่กี้ป้านี่แม่แม่เพิ่นนั่นหาบกระบุงหาบกระ
เราเราเห็นงาน
ไม่ใช่มาละอีกแล้ว
ต้า ขายกระปุ้น
อ๋อ
นี่อันอิหยังเขาเอิ้นบะ สืบทอดเนาะ
ล้างมือแล้วบ่เนี่ย
น้ำเงี้ยวข้าวปุ้นเฮ็ดแซ่บแซ่บเพิ่นเฮ็ดยามใดก็แซ่บเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิให้เพิ่นเฮ็ดให้กิน
เอออยู่ตรงนั้นนี่แล้วข่อยบ่ซื้อมา ข่อยคิดว่าอันไหนก็ซื้อได้แต่ข่อยว่าผักอันนี้ซื้อบ่คิดสิ เออยังผักสู้อี
อิหยังหั่นคิง
ผักสูมีอยู่เด้เออ
อ๋อเอานะข่อยสิซื้อใส่กรอกข่อยนะลืมซื้อผักสู้
อู้ยข้อยหัน ข้อยก็ต้มมันกันข้อยบ่เคยใส่ขิงข้อยว่าแต่มาเฮ็ดรอบนี้เด้อ
ใส่ก่อนมันยังหอมสุก
บ่ คือนะข้อยก็บ่นะว่าหมายถึงข้อยบ่เคยใส่
ใส่ เสียดายเจ้าบ่ได้บอกข้อยเอาหัวใส่เถามา
บ่
อีบอกมันสิไปตลาดไทยบ่ พวกมันกินกระหล่ำข่อย
กระดำบ่ลืมบอกให้เอากระดำมากินกับนำ
แต่ที่เองก็ยังลืมเลยซื้อใส่ใส่กรอกเลย
ไปด่างเลยฮะยังตั้งแต่นั้นก่อนเลือดได้ก็บ่ทันได้ล้าง
ยังยังบ่ทันละล้างเสียใส่
ก่อนเลือดก็บ่ทันได้ล้างกับพี่ได้พักข้าวท้องเบิดเท่านั้น
ต้มข้าวเปียก บ่
เสียเสียงเลยดู
เออคืออื่นกัน
มันกัน
ฮะ อีนี่ไปเฮ็ดงานแล้วบ่
เขาเอิ้นมันกัน
ไปเฮ็ดเด้
ก็เอิ้นยังเขาเปียกเส้น
เฮ็ดอยู่อยู่ไสยะอยู่ซนแถวชลบุรีพู้นนะ
บ่ อะไรเส้นที่
งานก่อสร้างนะมินบุรีหรือชลบุรีก็บ่รู้แหละ ค่ารถไปแท็กซี่สองหม้องผู้ละพันแปด
เป็นตาม่วนเนาะ เพิ่นคือบ่นั่งรถตู้
นี่ไปหาสันก็บอกนาบ่
ไปหา
ไปก็บอกว่าเฮ็ดงานบ่
ไปหาตะบักซันกับหม้องเฮ็ดงานหม้องหม้องซัน หันอยู่อั่นโพอยู่หยังบะ
เดือดทันละล้างบ่เลยปง
เออเรือเรือทันได้ล้าง
หลังจากฉัน
อีบอกอีบอก
ห้องเพิ่นก็กว้างๆกว่าห้องเราเราอยากได้แนวนี้เด้นะยอเนาะ
ค่าห้องคอย
เท่าไรยอค่าห้อง
พันสี่อ่านบ่ออกตัวหนึ่งเขาปรับอีหยังปะ
มาเบิ่งหายอเท่าไหร่
พันสี่เขาว่าเขา
สิมาถูกแต่พันสี่
เออสามพันสี่
สามพัน
โอ้สาม
แม่แม่อีสี่บาทมึง เขาว่าเขาปรับก็ไม่เขาปรับยังอ่านภาษาไทยบ่ออก
สามพันสี่ ใช้ยอหม้องใด
เขาปรับร้อยหนึ่งมันเป็นน้ำของบอยเหมือนของบอยมันนอน
คนญาติมาลายเขาบอกว่าญาติมาลาย
บ่
มันนอนเนาะ
โอ้นี่ว่าตัวปรับหั่นบ่
แม่นบ่แม่นบ่
มีแบบนี้อยู่เนาะ
ขยะอิหยังแม่นบ่นี่
ใช่บ่
ขายยาหาสิบบาท
อืม
เหนื่อยค่ะค่ะแล้ว
เขียนเขียนคันเขียนดีๆเราก็คือสิอ่านออก
ถ้าเป็นอีหยังเป็นตะโตะเตะเตะ
แต่ว่ามันก็งามอยู่ดอกครับอันนี้ของเขาเนาะแต่ว่าเราหั้นเป็นคนเราอ่านบ่ออกเด็กอิหยังโตอิหยังอันนี้
กินมาส้มโอวะ อยู่ตู้เย็นด้วยค่ะกิน
เนี่ยเปิดป้องคุณแม่เปิดป้อง
อ้าวอันนี้เด็กอิหยังนี่ฮะ
เปิดป้องเราอ่านไหม
เอาไก่ง่วงเอาเอ้ยเพิ่นนี่
เอาไปป้อง
นี่เพิ่นเขียนภาษาไทยงามๆเด้อนี่เพิ่นเขียนภาษาไทยเด้อนี่
ปานว่าข่อยสิอ่านเป็น ปานว่าข่อยสิอ่านเป็น
ต่อไปฝึกแล้วยอเด้อ
อ่านบ่ออกข้อยก็
คือเขาเขียนลายมือออกคือเขาพิมพ์หาเขาก็อ่านออก
อืมคันเขาพิมพ์เขาอ่านออกอยู่แต่ว่าเขาเขียนเองอะนะเฮ้ย
คือบ่แม่นคือเขา ต่างกันกับเขาพิมพ์เนาะ
อืม
เห็นบ่ ก่อนเดือดเฮาสิมาใส่ต้มมันกันพี่น้อง ใกล้สิแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยใกล้สิได้กินแล้วป้าจนเต็มหม้อเลยเนาะ
เต็มแต่
อืมพอดีพูนจะกุเลยนะเอาใส่มันเบิดนะเฮาจังต้มน้ำเอาใหม่เนาะ
อืม
ขนาดข่อยเบ้าตัวเองข่อยยังรู้สึกว่าข่อยเบ้าบ่ชัดได้เบ้าลาวก็ดี เบ้าคล้ายๆออกไปทางขี้ดีพู้ <laughs> เอาแบบพวกเอาไผ่เด้เบ้ารัวๆเลยนะไก่ง่วง
เออเบาเร็วๆ
เนาะ
ว่าเขาเฮาบางทีเฮาบ่เฮาบ่เข้าใจพอดี
เบารัวๆเบาไปเรื่อยๆบ่เห็นบ่
เออเบ้าของเสียคัน
เลย เฮาบ่ได้ยินเฮาบ่เข้าใจเฮาก็บ่ถามต่อซะ
เออติดแบบ
ไอ้
ติดทางอาวไปพุ่นติดทางพ่อหรือว่าพ่อไปสิเป็นคนเบ้าแบบนี้
เว้าให้พอใจแต่ก็รั่วๆไปเลยบ่เวลาเฮาบ่ได้ยินคือ
เบ้าแบบ
อืม
เว้าหลายรอบแล้วเฮาก็บ่ได้ยินบางทีเฮาบ่เข้าใจ
เบ้ารัวๆๆไปเลยสินะคือ
อืมเบารัวๆไปเรื่อยแม่น
เนาะคืออีพ่อคือกันได้พ่อหา
อืม
เบ้าเบ้าแบบรัวๆไปเลยกับบางทีก็เบ้าซ่าอยู่ได้แต่ว่ามันแบบดีมันหันไปเลยนะเอาพอเอาไพ่เนาะ
รัวๆไปเลยแม่น
กับไพ่แน่มีแต่เอาไพ่
เออแม่เข้าใจแล้วบ่บ่เว้าหรอกแล้วเว้าอันนั้นอยู่แม่เข้าใจคือแม่สิเว้าคือกันเออ
เออ เอาไพ่เอาแต่งแม่ อืม
แต่งก็คือกัน
บัดนี้ผู้ชายเป็นเบิดได
เออ
แต่ว่าลุงพลบ่เป็นเด้อ เนาะ
อืม
ลุงพลบ่เป็นมีแต่อีพ่อกับเอาขี้เอาไพ่
บ่ค่อยได้อันนั้น
เบ้าแบบบ่ชัดนะพี่น้องเบ้ารัวๆๆเลยนะบางที
เพราะถ้านึกนี่ได้แฮ่งเว้าบ่อันนั้น
อืมอีพ่ออีพ่อนั่นแหละนี่ได้ข้อยสิได้อีพ่อเด้ เบ้าบ่ฮู้เรื่อง เบ้าลาวยังเบ้าแบบ บางทีคนลาวนำกันก็ฟังบ่ฮู้เรื่องคือกัน
เต็มหม้อพอดี
ต้มเส้นมันกันก๋วยจั๊บ แม่นบ่บ่แม่นเด้ก๋วยจั๊บบ่แม่นเขาเอิ้นหยังบ่
ต้มก๋วยจั๊บญวน
ก๋วยจั๊บญวนบ่อู้เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ เฮาหันอันย้ายสถานที่มื้อนี้ ขึ้นห้องบ๊อบบี้ได้อัน เพิ่นก็เบ้าให้ก็แม่นความเพิ่นอยู่ไปบุญไปบ้ายเพิ่นได้เนาะเฮาก็เลยย้ายมาทางนี้เพิ่นบ่มีสิทธิ์เบ้าให้เฮาดอกทางนี้ว่าติ <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้มา บ่ได้มาจักเทื่อเนาะ สี่อันปีหนึ่งเจอหน้ากันอยู่สองเทื่อบ่ <laughs> ปีละสองเทื่อก็มาเจอกันพี่น้องก็พอได้มาเออน้องมาเจอกันเฮาก็ดีใจ มีหยังก็มาซุ่มรุมกันกิน ห้องเพิ่นห้องครัวเพิ่นเข้ามานั่นก็แม่นห้องนอนเพิ่นเฮาก็สิมากินอยู่ในนี้แหละนี่ โอ้ยลูกชายสแตมป์ ใกล้สิแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยใกล้สิได้กินแล้วป้าจนเต็มหม้อเลยเนาะ
เต็มแต่
อืมพอดีพูนจะกุเลยนะเอาใส่มันเบิดนะเฮาจังต้มน้ำเอาใหม่เนาะ
อืม
ขนาดข่อยเบ้าตัวเองข่อยยังรู้สึกว่าข่อยเบ้าบ่ชัดได้เบ้าลาวก็ดี เบ้าคล้ายๆออกไปทางขี้ดีพู้ <laughs> เอาแบบพวกเอาไพ่เด้เบ้ารัวๆเลยนะไก่ง่วง
เออเบาเร็วๆเบา
เนาะ
ว่าเขาเฮาบางทีเฮาบ่เฮาบ่เข้าใจพอดี
รัวๆเบาไปเรื่อยๆบ่เห็นบ่
เออเบ้าของเสียคัน
เลย เฮาบ่ได้ยินเฮาบ่เข้าใจเฮาก็บ่ถามต่อซะ
เออติดแบบ
ไอ้
ติดทางอาวไปพุ่นติดทางพ่อหรือว่าพ่อไปสิเป็นคนเบ้าแบบนี้
เว้าให้พอใจแต่ก็รั่วๆไปเลยบ่เวลาเฮาบ่ได้ยิน
เบ้าแบบ
อืม
เว้ารัวๆไปเลยสินะคือ
อืม อืมเว้ารัวๆไปเลยแม่น
เนาะคืออีพ่อคือกันได้พ่อฮะ
อืม
เว้าเว้าแบบรัวๆไปเลยกับบางทีก็เว้าช้าอยู่ได้แต่ว่ามันแบบลิ้นมันหันไปเลยนะเอาพอกเอาไผเนาะ
รัวๆไปเลยแม่น
กับไผแน่มีแต่เอาไผ
เออแม่เข้าใจแล้วบ่บ่เว้าหรอกแล้วเว้าอันนั้นอยู่แม่เข้าใจคือแม่สิเว้าคือกันเออ
เออ เอาไผเอาแต่งแม่ อืม
แต่งก็คือกัน
บัดนี้ผู้ชายเป็นเบิดได
เออ
แต่ว่าลุงพลบ่เป็นเด้อ เนาะ
อืม
ลุงพลบ่เป็นมีแต่อีพ่อกับเอาขี้เอาไผ
บ่ค่อยได้อันนั้น
เว้าแบบบ่ชัดนะพี่น้องเว้ารัวๆเด้อนะบางที
บ่ทันนึกนี่ได้แฮ่งเว้าบ่อันนั้น
อืมอีพ่ออีพ่อนั่นแหละนี่ได้ข้อยสิได้อีพ่อเด้ เว้าบ่รู้เรื่อง เว้าลาวยังเว้าแบบ บางทีคนลาวนำกันก็ฟังบ่รู้เรื่องคือกัน
เต็มหม้อพอดี
ต้มเส้นมันกันก๋วยจั๊บ แม่นบ่บ่แม่นเด้ก๋วยจั๊บบ่แม่นเขาเอิ้นหยังบ่
ต้มก๋วยจั๊บญวน
ก๋วยจั๊บญวนบ่อู้เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องมากินนำกันเด้อ เฮาหันอันย้ายสถานที่มื้อนี้ ขึ้นห้องบ๊อบบี้ได้อัน เพิ่นก็เว้าให้ก็แม่นความเพิ่นอยู่ไปบุญไปบ้ายเพิ่นได้เนาะเฮาก็เลยย้ายมาทางนี้เพิ่นบ่มีสิทธิ์เว้าให้เฮาดอกทางนี้ว่าติ <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้มา บ่ได้มาจักเทื่อเนาะ สี่อันปีหนึ่งเจอหน้ากันอยู่สองเทื่อบ่ ปีละสองเทื่อก็มาเจอกันพี่น้องก็พอได้มาเออน้องมาเจอกันเฮาก็ดีใจ มีหยังก็มาซุ่มรุมกันกิน ห้องเพิ่นห้องครัวเพิ่นเข้ามานั่นก็แม่นห้องนอนเพิ่นเฮาก็สิมากินอยู่ในนี้แหละนี่ โอ้ยลูกชายสแตม ถ่ายเดียวเลยลืมแบบลืมเดียวไปเลยนะเนี่ย ยังบีบหน้าใส่แล้วบ่นี่
เริ่มตั้งไว้เลย
เอามามามาแม่สิเบิ่งเฮ็ดเองมา ลูกชายกะ
พักเอากินชามนึงบ่ตี้มันสิเป็นเนื้อ
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อแดดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
คือว่ากินเบิดดอก ข่อยบ่นี่
อืมเบิ่งของซะแน่นพู้
คือบ่คือมา
แซ่บมาก
คือบ่คือมา
บ๊อบบี้บ่ได้มามื้อนี้บ๊อบบี้ค่าเนาะ
เฮ็ดกับข้าวให้ อันนี้ว่าผัวเอิ้นผัวผัวข่อยจ่อยซื้อ
เฮ็ดกับข้าวให้เอานิวัฒน์
เพิ่นอยากกินก่อน
เพิ่นค่าอยู่เฮาก็สิ
มาแล้ว
แบ่งไปให้เพิ่นอยู่ จงไปให้เพิ่นอยู่
หาใส่ถุงมัน
กำลังลงมือแซ่บเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ในคลิปเขาเทศแต่แนวนี้เนาะใส่ผักหอนๆเนาะ
กินนำกันคลิปนี้ก็ขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
ลาวเฮาเนาะ ลาวเฮาลาว
ฝากกดแชร์กดไลค์
แต่ข่อยบ่มักกินคือซะแน่
ให้อั่น แม่น้องสแตมเด้อพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบายไปเว้าหลายกินก่อนแล้วก็ว่า
บ๊ายบาย
กินก่อนเลยอยาก
คนงามกว่าหมู่ <laughs> นะสองคนเดี๋ยวมีสองสามคนนะ
ก็มีแต่ข่อยเนาะบ่ไหวกันหนาปากแดงเนี่ยข่อยก็ล้างหน้ามาเด้อเอ้ย
บ๊ายบายพี่น้องกด
ซะแน่ก็มามาอยู่
เจ้าก็มาไว้อันนี้เนาะเอ้ยเนาะ
ติดตามในเด้อพี่น้องเอ้ย